สวัสดีค่ะมากินข้าวเหนียวหมูย่างนะคะกับใบโหระพานะคะแล้วก็มีพริกนะคะ วันนี้ไปซื้อมานะคะยังอยู่ในถุงเลยก็กินแบบนี้แหละค่ะกินแบบง่ายๆนะคะ นี่ข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียว นี่หมูย่างนะคะ อร่อย ใบโหระพาที่บ้านนะคะ ต้น ปลอดสารพิษค่ะ อร่อยนะคะ เจ้านี้ไม่ค่อยมีมันนะคะเป็นเนื้อ ห่อละห้าบาท ข้าวเหนียวทั้งหมดสามสิบบาท กินพริกนี่ค่ะ เพราะว่าเราจะกินยาค่ะต้องกินข้าวเหนียว หูกำลังเริ่มเออ เราไม่กินบานแต่ทิ้งบาน ใบสด ปลอดสารพิษค่ะ เด็ดมาใหม่ๆเลยค่ะ สวนครัวบนบ้านนะคะไปเด็ดมา ร้อนๆออกจากถุงเลยนะคะ เห็นเห็นเลยค่ะ มันไม่ค่อยมีนะคะ เจ้านี้จะมีแต่เนื้อบางบางเจ้ามีแต่มันทั้งครึ่งนึงมีเนื้อนี่ นี่เนื้อ นะคะเนื้อบดเลย ก็ไม่ได้กินทุกวันละค่ะ นานๆกินที ปั้นข้าวเหนียว ชอบใบโหระพาค่ะกินก๋วยเตี๋ยวก็ดี บำรุงร่างกายด้วย หูจะอื้อนะคะ อร่อย ไม่ได้พูดอะไรเยอะเลยนะเนี่ย กินคู่กับพริกสดเนี่ย จะอร่อยนะคะเนี่ย จะไม่เลี่ยน พูดจะไม่ชัดอยู่แล้วอื้ออื้อ น้ำเข้าหูอื้อเลย มากินกันเลยจ้าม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 า แบบแซ่บๆอร่อยผักด้วย ค่ะก็ เป็นคลิปไม่ยาวหรอกนะคะ เป็นคลิปสั้นๆกินข้าวเหนียวหมูย่าง ใบโหระพานะคะ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอท่านผู้ชมทุกท่าน ที่รับชมคลิปนี้จงมีความสุขนะคะเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะเป็นกำลังใจที่ดีดูหนังขายยายด้วยนะคะสวัสดีค่ะสาธุค่ะบ๊ายบายไปแล้วค่ะไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ